ก็สวัสดีครับ มาตามคำขอครับผม นี่เลยนะครับผม กระดูกโตมากนะครับผม หยกเพชรเสือดำสายยักษ์ บวก เดอะฮักนะครับผม กระดูกเป็นลำเลยนะครับผมสรีระดีนะครับ ตัวนี้นะครับผมเยียแดง นะครับผม อันนี้ดูเกล็ดด้านหลัง นะครับ เล่นดินมาเลอะเลยนะครับ ชมเกล็ดด้านหน้า นี่นะครับผม ตอน่าจะใหญ่นะครับผม ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ ดูฝักหน้านะครับผม สามเทาไม่รวมเดินทางนะครับ ตัวนี้ สามเทาไม่รวมเดินทางนะครับ ดูความสวยงามนะครับผม ตอนนี้น่าจะประมาณ 2 โลนิดๆ2 โลนิดๆนะครับ2 โลนิดๆนะครับ ก็ไก่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับผม ก็ถ้าชอบแจ้งปิดนะครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรครับผม โอเค ขอบคุณครับ